Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกร ประจำเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะ ไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีมังกรนะคะ ได้ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ เก้าไม้ Justice สองเหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วยสองไม้นะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย เด็กถือถ้วยหรือว่า Page of Cup นะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีชาวราศีมังกรหลายต่อหลายคนเลยนะคะ มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ รู้สึกว่าเขาก็ดูแลเอาใจใส่คุณแล้วก็รักคุณด้วยความรักจริงๆนะคะ ไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นแฟนเด็กที่เขาดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ หรือในอดีตนั้นนะคะ มีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ มาปลื้มมาสนใจนะคะ ชาวราศีมังกร หรือเรียกง่ายๆว่าตามสืบตามส่องนะคะ ตามส่องทุก Facebook Instagram Twitter ไลน์ ทุกช่องทางเท่าที่จะดูความเคลื่อนไหวว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้าง ไปทำอะไรที่ไหนกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคนปลื้ม คนที่สนใจ คนที่แอบชอบ ก็มักจะให้ความสนใจกับสิ่งสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นนั่นเองนะคะ บุคลิกของเขานะ อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่รักในงานศิลปะ มีอารมณ์ศิลปินนะคะ ชอบในเรื่องของงาน entertain นะคะ หรือสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คน นะคะ เป็นคนอารมณ์ดีว่างั้นเถอะนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เก้าไม้นะ ชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมา ประสบการณ์ในเรื่องของความรักของคุณนั้นโชคโชนมากๆนะ ต้องเรียกว่าผ่านทั้งเรื่องร้ายเรื่องดีเกือบจะสมหวัง เกือบจะสุขสมหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มัน มันผ่านการเรียนรู้มาหมดแล้วอะทำให้ชาวราศีมังกรได้ตกผลึกนะคะในเรื่องของความรักหลายๆเรื่องแล้วก็เอาประสบการณ์ในอดีตนั้นมาสอนตัวเองอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันแต่ นะคะบางทีคุณก็ตกหลุมพรางของตัวเองนะคะก็คือเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำนะคะก็รู้อยู่ว่าว่าถ้ารักคนนิสัยเดิมๆบุคลิกเดิมๆเนี่ย ยังไงมันก็ต้องจบลงแบบเดิมนะคะบางทีคุณก็ เอ่อยังทนคบอยู่ก็ยังคบอยู่อะไรประมาณนี้ก็ยังเจ็บซ้ำๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนหนังสือเล่มเดิมที่อ่านกี่รอบกี่รอบตอนจบมันก็เหมือนเดิมนะคะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตอนจบได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณนะคะคือแบบ จะทนนะคะกับนิสัยของเขานั่นนี่นู่นนั่นก็คือทนได้ยากอะนะคะถ้าศีลไม่เสมอกันเนาะโอเคแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วล่ะเนาะ ต่อมานะคะไพ่ Justice ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ประจำราศีตุล มีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ จึงเห็นได้ชัดเจนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายไม่ชอบเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาเอาเปรียบด้วยและเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าแฟนนั้นไม่เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะคะคุณก็จะจับสังเกตได้นะคะอันนี้ของคนที่แบบ รู้นะคะ attitude ของแฟนหรือว่า เอ่อรู้ว่าแฟนนั้นเป็นยังไงนะคะถ้าเขาหรือเธอเปลี่ยนไปนิดหนึ่งก็จะรู้แล้วนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอยากจะให้ความรักนั้นแบบว่า ฉันรักเธอเธอก็ควรที่จะรักฉันฉันให้เธอร้อยเธอก็ควรที่จะให้ฉันร้อยอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักที่มีความแฟร์ๆอยู่ในนั้นคุณจะมีความสุขมากนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองเหรียญ ในอดีตนั้นนะคะมีชาวราศีมังกรหลายคนเลยนะคะในอดีต บางคนอาจจะคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างนะคะอาจารย์ขอเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า ลักๆเลิกๆหรือ แบบ on on off off ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็ไม่คุยกันเดี๋ยวงอนกันไม่คุยกันสักพักหนึ่งก็กลับมาคุยกันกลับมาคบกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณสองคนนั้นตัดกันไม่ขาดนะคะเหมือนมีความผูกพันหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังพอมีผลประโยชน์ ต่อกันอยู่นะคะหรือมีสายสัมพันธ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณสองคนนั้นจำเป็นจะต้องกลับมาเจอกันอยู่ นั่นเองนะคะตัวสื่อกลางก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะต่อมา เป็นไพ่สองไม้นะคะ บางคนนะชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะ ในการพูดคุยกับชาวต่างชาติ หรืออาจจะเคยคบนะคะ อาจจะไปท่องเว็บเดทที่มีชาวต่างชาติ อยากจะหาคู่เป็นชาวต่างชาตินั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ก็มีการคบหาดูใจกันมาสักระยะเวลาหนึ่ง หรือมีการเปิดใจคุยกันกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างประเทศด้วย นะคะ โอเค ในอดีตก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ ราศีตุล ราศีธาตุดินด้วยนะ ต่อมานะคะ จะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีมังกรนะ ไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมังกร ใบแรกนะคะ เด็กถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ สองถ้วย เด็กถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยสองเหรียญอีกแล้วนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย เด็กถือเหรียญหรือว่า Page of Pentacles นี่นะคะ หมายความว่าในช่วงปัจจุบันมีชาวราศีมังกรหลายคนเลยนะคะ จะ มีเกณฑ์ว่าเขาคนนั้นจะกลับเข้ามาขอโอกาส นะคะ อาจจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้เข้ามาแก้ไขในส่วนที่มันเคยผิดพลาดไป นะคะ ขอโอกาสกลับมารักกันอีกได้ไหมนั่นนี่นู่นนั่นแล้วแต่เหตุผลนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือ คนรักจะมาขอโอกาสจากชาวราศีมังกรก็ได้เช่นเดียวกันนะ จากตัวไพ่ใบนี้นะ เป็นการที่แบบรู้แล้วนะคะว่าช่วงชีวิตช่วงหนึ่งถ้าขาด ใครไปหรือขาดเขาไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ้างว้างนะคะ จึงอยากจะกลับมาขอโอกาส หรืออยากจะไปขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ปัจจุบันนะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะในชาวราศีมังกรนะคะ อาจารย์คิดว่าถ้าคุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ คุณควรพิจารณาและก็ประเมินสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะคะ คือพูดง่ายๆว่าให้ใช้เวลาในการคบหาดูใจใครก็ตาม อย่าเพิ่งรีบเร่ง ในความสัมพันธ์ เพราะอาจจะทำให้คุณนั้นเสียใจได้ ด้วยการที่ใจร้อนมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วคุณนะคะจะรักใครหรือว่าจะทุ่มเทความรักให้กับใครนั้นรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ออกเก็บความลับ และก็ความรักนั้นไว้ให้กับตัวเองนั้นเยอะมาก นะคะก็คือคุณเป็นคนที่รักตัวเอง มากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าตัวตนของคุณในอดีตด้วยซ้ำไป สำหรับชาวราศีมังกรนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรจะต้องพิสูจน์นะคะผ่านการพิสูจน์ด้วยกาลเวลาหรือผ่านการพิสูจน์ตัวตนประเมินสถานการณ์นั่นนี่นู่นนั่นถ้าคุณผ่านเกณฑ์คุณถึงจะได้เข้ามาอยู่ในหัวใจของชาวราศีมังกร นะคะขนาดนั้นเลยเนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีมังกรที่บางคนจะได้พบหรือได้คบกับคนที่ศีลเสมอกันหรือคนที่มองตาแล้วก็รู้ใจแล้วมีนิสัยอะไรหลายๆอย่างนี่เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้คือลักษณะของรักแท้ นะคะที่สังเกตได้เบื้องต้นเลยนะคะคือเขาจะเข้าใจคุณและคุณก็จะเข้าใจเขานะคะเวลามีเรื่องไม่เข้าใจกันก็อยากจะพูดคุยปรับความเข้าใจกันไม่ได้เป็น อะไรที่ประชดประชันหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเป็นลักษณะของรักแท้แล้วก็รักที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีและมีชาวราศีมังกรหลายคู่เลยนะคะที่ความรักแฮปปี้สุขสมหวังมีความสุขดี จะมีพิธีมงคลสมรสก็ได้หรือว่าจะแต่งงาน ก็ได้นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะอาจจะมีข่าวดีอยู่หลายคู่เช่นเดียวกันนะ อืมก็ถือว่า เดินทางมาค้นพบจนเจอรักแท้นะคะศีลเสมอกันก็จะได้ลงเอยกันสักที เนาะ ต่อมานะคะ Page of Cups สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงปัจจุบันชาวราศีมังกรเองนั้นนะคะ เอ่อคุณจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเขารักคุณ นะคะรักครอบครัวของคุณ นะคะก็คือ ก็คือรักด้วยความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินเงินทองภายนอกของคุณก็ถือว่าไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะจากที่ในอดีตคุณก็ได้ไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันนะคะนั่นหมายความว่าบางคนก็ยังคงคบอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองอยู่หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะมีใครที่อายุน้อยกว่าคุณนั้นแอบปลื้มแอบชอบนะคะแอบรู้สึกดีๆกับชาวราศีมังกรอยู่ตามสืบตามส่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่า เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อยากจะรู้จักตัวตนคุณให้มากที่สุดนะคะอยากรู้ว่าคุณนั้นมีแฟนแล้วหรือยังมีเจ้าของแล้วหรือยังนั่นนี่นู่นนั่นเขาจะได้ สารภาพความรู้สึกของเขาเขาจะได้ เข้าไปจีบคุณได้ ถูกนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วเขาก็จะ แอบส่องแล้วก็แอบปลื้มอยู่ห่างๆยังไงก็แล้วแต่เนาะต่อมานะคะก็เป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะ บางคนก็มีการรักๆเลิกๆหรือมีการคบกันแบบ on on off off นะคะนานๆที่ก็จะเจอกันหรืองอนกัน เอ่อแล้วก็ไม่คุยกันสักพักหนึ่งก็กลับมาคุยกันอีกแต่คุณสองคนนั้นตัดกันไม่ขาดอะนะคะถึงแม้ว่าจะเลิกคุยกันไปสักพักหนึ่งหรือไม่ได้คบกันสักพักหนึ่งก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะอาจารย์เรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่ารักๆเลิกๆนะคะมันเหมือนว่ายังมีผลประโยชน์ต่อกันอยู่หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะยังมีเยื่อใยที่ดีต่อกันอยู่นะคะคุณสองคนจึงตัดกันไม่ขาดนะในช่วงนี้ นะคะยังไงก็มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมเนาะโอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ของชาวราศีมังกร ในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สองเหรียญ The Magician The Moon สี่ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย King of Cup นะคะอาจารย์แปลกใจมากเลย ไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันจนมาถึงอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีมังกรก็ยังคงจับได้ไพ่สองเหรียญอยู่ ทีนี้มาเป็นไพ่ใบแรกเลย ในช่วงเดือนกันยายนนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาเจอกับคนคนเดิมนะคะที่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่หรือบางคน รักรักเลิกเลิกกันมาสักพักหนึ่งนะคะนึกว่าจะตัดขาดกันได้แล้วนึกว่าจะเลิกลากันได้แล้วแต่ก็มีโอกาสจะกลับมาคุยกันกลับมาคบกันได้อีกเหมือนเดิมนะคะเหมือนตัดกันไม่ขาด เหมือน ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากกันได้นะคะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องนำพาคุณสองคนนั้นได้มาเจอกันอยู่อีกเหมือนเดิมนะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician ลางสังหรณ์ Sixth Sense ของชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรตรงแล้วก็แม่นมากๆนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณจะนอกใจถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณนั้นจะไม่มีใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าลางสังหรณ์หรือ Sixth Sense ลึกๆภายในใจของคุณนั้นถูกมาก นะคะแล้วก็แม่นยำมากๆนะคะบางทีลางสังหรณ์ในเรื่องที่ไม่ดีบางทีฝัน นะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจได้นะคะก็ไปแก้เคล็ดได้นะคะหรือความฝันนั้นอาจจะแม่นยำมากๆก็ได้นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบลองผิดลองถูกมีความคิดไหวพริบปฏิภาณดีแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะมีวาทศิลป์ดีมีคารมดีนะคะมีเสน่ห์ในการพูดคุยพูดจานะคะให้ผู้คนหลงไหล นะคะจะไปจีบใครหรือใครเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณนั้นจะมีเสน่ห์ในการพูดคุยอยู่พอสมควรคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็ว่าได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะมูน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีมังกรอาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความลับต่อคนรักของตัวเองนะคะอาจจะบอกไม่ได้หรือบอกทั้งหมดไม่ได้กลัวว่า เขารู้ความจริงแล้วกลัวเขาจะรับไม่ได้กลัวเขาจะรับไม่ไหวจึงเก็บความลับนั้นไว้กับตัวเองจะดีกว่ารู้สึกสบายใจกว่านั่นนี่นู่นนั่นก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนไปนะคะแต่มีความลับแน่นอนแหละนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้คือมีความลับนะคะต่อคนรักของตัวเอง นะคะแล้วก็ มีบางคนออกอาการแบบเศร้าๆซึมๆมีอาการซึมเศร้านะคะและก็ยังคงมีความรู้สึกที่รู้สึกผิดจากในอดีตที่ผ่านมาหรือความรู้สึกที่แบบมันเป็นความผิดพลาดในความรัก ในช่วงหนึ่งหรือมันเคยผ่านมาแล้ว นะคะแต่มันก็ยังลืมไม่ได้สักทีนะคะเป็นความเศร้า ที่ติดอยู่ภายในใจลึกๆนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรืออาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้ที่เป็นลักษณะนี้บางทีถ้าเศร้าซึมเศร้ามากๆอาจจะเกิดอาการเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะคะในเรื่องของ mental health สำคัญมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายขี้เหงา นะคะแล้วก็เป็นคนที่คิดมาก นะคะเป็นคนที่เรื่องมากด้วยก็ว่าได้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ค่อยพึงพอใจในความรักที่ตัวเองมีอยู่ นะคะอาจจะเกิดการเปรียบเทียบคนรักของตัวเองกับคนรักของเพื่อนหรือคนที่ตัวเองนั้นอยากจะให้คนรักนั้นเป็น อะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอันนี้ก็รู้สึกได้แย่อยู่พอสมควรนะคะเออมันรู้สึกแบบคุณน่าจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีคุณถึงจะมีความสุขใช่ไหมนะคะแต่ในเรื่องของสเปคของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะสำหรับคนโสด นะคะไม่ตรงตามสเปคหรือไม่ตรงตามที่ตัวเองนั้นตั้งเอาไว้หรือเขียนลิสต์เอาไว้คุณก็จะไม่คบหาดูใจกับใครเลยหรือไม่เปิดใจเลย นะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรในเรื่องของความรักไม่ได้คบใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าคบใครแก้เหงาอะไรเงี้ยไม่มีนะคะก็อยากจะคบกับคนที่ตรงสเปคกับตัวเองให้ได้มากที่สุดก็แค่นั้นเองนะคะบางทีโอกาสดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็ปล่อยให้หลุดลอยไปนะคะด้วยการที่เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้ตรงสเปคกับคุณไม่ได้ตรงนิสัยกับคุณที่คุณอยากได้อะไรนั่นนี่นู่นนั่นนะคะขอให้ ก็ทำให้คุณนั้นเสียโอกาส กับคนดีๆอยู่ไม่น้อยนะ นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่ King of Cup ไพ่ใบนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรเองนั้นนะคะจะมีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณเขามีความรักความหวังดีกับคุณจริงๆน้ำใสใจจริงมากๆนะคะถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยอะไรมากมายแต่เขาพร้อมที่จะทำเพื่อคุณทำเพื่อครอบครัวนะคะถ้า วันหนึ่งจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะนะถ้าเขาทำอาหารไม่เก่งเขาก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ทำอาหารพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณให้ได้มากที่สุด นะคะ หรือถ้าตรงกันข้ามเขาอาจจะทำกับข้าวเก่งไปเลยก็ได้ นะคะมีสองกรณีด้วยกันนะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีมังกรอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะเวลารักใครคุณก็ดูแลใจใส่เป็นอย่างดีนะคะส่วนมากคุณจะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะในกรณีนี้ด้วยนะ อืมเวลารักใครคุณก็จริงใจมีความจริงใจให้กับคนคนนั้น มากๆนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนกันยายนของชาวราศีมังกรนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุน้ำ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรก The Hierophant สิบดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Pentacles นะคะสำหรับไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภ มีชาวราศีมังกรที่เคยคบ หรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมใจบุญสุนทานนะคะ เข้าวัดทำบุญนะคะ ใจฝักใฝ่ไปในทางบุญการกุศลนะคะ จะคือเป็นคนพูดจามีเหตุมีผลมีหลักการในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ คือจะเป็นแบบนั้นไปนะคะ คุณก็สำรวจดูว่าใช่ตัวคุณไหม หรือว่าอาจจะเป็นคนรักของชาวราศีมังกรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้คู่ที่รู้สึกว่ามีความรู้อะ ดูมีภูมิ ดูมี เขาเรียกว่าอะไร ดูน่าเคารพนับถืออะนะคะ นี่ก็คือบุคลิกของเขานะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนบุคลิกแบบนี้นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สิบดาบ อาจารย์ขอเตือนนิดนึง ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการไว้วางใจใคร หรือเชื่อใจใครมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลัง โดนหักอกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะอกหักจากความรักแบบกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะรักอยู่ดีๆ หรือภูมิใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาเชื่อใจเขานั่นนี่นู่นนั่น พอวันหนึ่งมาไปเจอสิ่งที่แบบทำให้คุณนั้นล้มทั้งยืนน่ะ เหมือนดาบที่มันทิ่มแทงอยู่เต็มกลางหลัง แล้วคุณรู้สึกว่าหัวใจมันแตกสลาย รู้สึกว่าอาการมันล่อแร่นะคะ มันเหมือนคนที่แบบว่าหมดสิ้นซึ่งความหวังเลยนะคะ นะ ประมาณนั้นเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะโดนอกหัก โดนหักหลังนะคะ จากคนที่คุณไว้ใจด้วยนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังในการคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะ หรืออย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปในช่วงของการลงทุนหรือการทำหุ้นส่วนอะไรนั่นนี่นู่นนั่นในช่วงเดือนกันยายนนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรลงทุนเป็นอย่างมากนะ ต่อมานะคะ Queen of Pentacles ไพ่ใบนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกร คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นคนที่มีเงิน มีฐานะ มีหน้าที่การงานนั่นนี่นู่นนี่ดู แล้วก็คุณมีรสนิยมดีในการใช้สิ่งของ นะคะ หรือว่าใช้ของที่มันดีๆไปเลย หรืออาจจะซื้อแพงหน่อย แต่มันคุณภาพมันดีอะไรอย่างนี้ คุณก็ยอมลงทุนได้นะคะ รู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นส่วนมากน่าจะทำ อาชีพเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อ สินเชื่อการเงินนะคะ หรืออาจจะทำธนาคารก็ได้นะคะ ทำงานธนาคาร หรืออาจจะเป็นซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงชาวราศีมังกรจะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ผู้ชายชาวราศีมังกรนะคะ จะมีการคบหาดูใจกับผู้หญิงที่น่าจะมีอายุมากกว่าคุณเอง แล้วเธอน่าจะมีฐานะดีกว่าคุณนะคะ มีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ดีกว่าคุณด้วยนะคะ เหมือนค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าผู้คนภายนอกอาจจะคิดว่าผู้คุณสองคนนะฐานะแตกต่างกันจนเกินไปหรือเรียกได้ว่าไม่เหมาะสมกันก็ได้นะคะ อันนี้คือในสายตาของผู้คนรอบข้างที่เขามองคุณสองคนอยู่ นั่นเองเนาะโอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ